ท่านผู้ชมครับมันมี เรื่องแปลกๆเป็นข่าวแปลกมากเกิดขึ้น
ครับ
ที่โปแลนด์มีผู้ชายคนหนึ่งไปหาหมอเขาปวดท้องมากนะฮะแล้วหมอก็พยายามตรวจดูเอ็กซเรย์ดูนะฮะ ปรากฏว่าเยื่อบุช่องท้องอักเสบ ระหว่างที่กำลังรักษาอยู่ที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกหมอว่า เขาเอาปลาไหล ใส่เข้าไปทางทวารหนัก
อืม
จนกระทั่งมันไหลเข้าไปในลำไส้ คุณทำแบบนั้นเพื่ออะไร เขาบอกว่าเหมือนกับตอนนั้นเขาท้องผูก เขาก็เลยคิดว่าเอาปลาไหลใส่เข้าไป เพื่อที่จะ
ทะลวงอ่ะช่วยทะลวงเนี่ย
ช่วยได้ ปรากฏว่ามันหลุดเข้าไป
โอ้โห
แล้วพอปลาไหลหลุดเข้าไปในลำไส้แล้วเนี่ยนะฮะ ปลาไหลมันหลุดเข้าไปในลำไส้มันก็พยายามหาทางออกทำให้ทั้งกระเพาะและลำไส้ของเขาเนี่ยมีรอยฉีกขาด
อื้อหือ
นี่หมอต้องผ่าตัดหน้าท้องแล้วก็ดึงตัวปลาไหลออกมาดูนะ ดูสิ โอ้โห แล้วเราอย่าไปคิดว่าโอ้โหทำไมพี่เลนจังเรื่องแบบนี้จะมีใครเขาทำบ้างในโลกนี้มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะฮะ
อ้าว
อย่างเมื่อปี 2020 ก็ประมาณ 3 ปีที่แล้ว เดือนมิถุนายน ผู้ชายคนหนึ่งอายุ 50 ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนก็เอาปลาไหล ยาวขนาด 40 เซนใส่เข้าไปทางทวารหนัก กรกฎาคมปี 2021 ผู้ชายคนหนึ่งที่จีนในมณฑลเซียงจู ก็เอาปลาไหลใส่เข้าไป นี่นะฮะ ซึ่งปลาไหลพอเข้าไปแล้วนี่นะฮะ มันก็จะดิ้น เหมือนกับจะหาทางออกให้ได้ ก็ทำให้ลำไส้ทะลุได้นะตายได้นะฮะ
ใช่
คือคนที่ใส่เข้าไปเนี่ยบางทีเขาคิดว่าอย่างชาวโปแลนด์เนี่ย เขาท้องผูกใส่เข้าไปมันอาจจะช่วยได้
เออ
โอ้โห ไม่ เสี่ยงตายมากนะ
อืม
เสี่ยงตายมากคือถ้ามันหาทางออกแล้วมัน พยายามที่จะดิ้น ออกทางนู้นออกทางนี้เนี่ย ลำไส้มันทะลุได้นะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
น่ากลัวมากนะ
น่ากลัวมาก
แปลกเนอะ คิดได้ยังไง